สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพฤหัสบดีที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในคืนที่ผ่านมา ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์ก ปิดบวกเพียงเล็กน้อย จากการเปิดเผยผลประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา โดยมีรายละเอียดการประชุมแทบไม่แตกต่างจากการประชุมครั้งก่อนหน้า ที่ระบุว่าเฟดอาจต้องใช้เวลาอีกสักระยะก่อนจะเริ่มปรับลดวงเงินการซื้อสินทรัพย์ ซึ่งจะมีการสื่อสารที่ชัดเจนก่อนที่จะดำเนินการดังกล่าว ในขณะที่เฟดยังกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงที่ยังมีอยู่จากเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้เฟดยังคงดำเนินนโยบายทางการเงินแบบผ่อนคลายต่อไป จนกว่าเศรษฐกิจจะมีการฟื้นตัวแบบยั่งยืน ซึ่งโดยรวมแล้วรายงานการประชุมครั้งนี้ไม่มีอะไรใหม่จากครั้งก่อน ส่งผลให้ตลาดปิดบวกเพียงเล็กน้อย โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกไป ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดลบไป ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปที่ส่วนใหญ่ปิดในแดนลบ จากความกังวลเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้น และการชะลอการฉีดวัคซีนในหลายประเทศของยุโรป โดยดัชนี Stoxx หกร้อย ปิดลดลง ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดลดลง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมนีปิดลดลง ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวกไป ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่ส่วนใหญ่เคลื่อนไหวในแดนบวก ตอบรับความคาดหวังต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก หลังจากที่กองทุน ไอ เอ็ม เอฟ ได้ปรับเพิ่มคาดการณ์การเติบโตเศรษฐกิจโลก จากประเทศที่พัฒนาแล้วมีการกระจายการฉีดวัคซีนได้ดีค่ะ โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีหังเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดลดลง ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดบวกไป ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราที่ปรับตัวลดลงสวนทางกับตลาดหุ้นเอเชียที่ปรับตัวลงถึง หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ จากปัจจัยกดดันที่ผู้ติดเชื้อในประเทศนั้นเร่งตัวสูงขึ้นค่ะ สำหรับราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กปรับตัวลดลง ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ จากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่สัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดบวกไป ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการที่สหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบลดลงมากกว่าคาดในสัปดาห์ที่แล้วค่ะ สำหรับกลยุทธ์และกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์ ตลาดหุ้นทั่วโลกส่วนใหญ่ปรับตัวสูงขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ถูกกดดันจากการโรเทชันเพื่อรองรับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจก็มีการฟื้นตัวขึ้นมา โดยหุ้นกลุ่มแฟงก็กลับมานำตลาดขึ้นอีกครั้ง หลังจากนักลงทุนตอบรับเชิงบวกต่อแผนการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน มูลค่า สอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และคลายความกังวลเกี่ยวกับการเร่งตัวขึ้นของเงินเฟ้อ และผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล บวกด้วยตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อภาคการผลิตของประเทศหลักๆ ก็ออกมาดีต่อเนื่อง และปิดท้ายสัปดาห์ด้วยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐ ที่ออกมาสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอย่างแข็งแกร่ง โดยกลยุทธ์หลักของเราคือการถือครองกองทุนที่มีความสมดุลและกระจายความเสี่ยงมากขึ้น เรายังแนะนำสามกองทุนหลักเป็นสำคัญได้แก่กองทุน วัน ยู จี จี กองทุน Principal จี โอ พี พี และกองทุน Principal เอ พี ดี ไอ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหุ้นเติบโตและมีแนวโน้มทำผลตอบแทนได้ดีในภาวะปัจจุบัน ในขณะที่เรายังแนะนำให้หาจังหวะทยอยสะสมกองทุนเปิดกรุงศรีไชน่าเอแชร์ Equity ถึงแม้จะยังมีความไม่แน่นอนจากประเด็นเรื่องของการออกกฎระเบียบเพื่อควบคุมบริษัทชั้นนำ แต่การเติบโตในระยะยาวยังมีความน่าสนใจ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ